เรื่องราวล่าสุดที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในสังคมไทยและกัมพูชา คือกรณีที่เจ้าหน้าที่ไทยตรวจพบว่ามีชาวกัมพูชาสร้างบ้านเรือนรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนประเทศไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทเรื่องหลักเขตแดนมานานหลายสิบปี เมื่อเจ้าหน้าที่ไทยลงพื้นที่ตรวจสอบ ก็พบหลักเขตที่ชี้ชัดว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของประเทศไทยตามแผนที่และเอกสารทางการ อย่างไรก็ตามกลับพบว่ามีบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างของชาวกัมพูชาผุดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจแก่เจ้าหน้าที่ไทยเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและสิทธิในที่ดินของประเทศ ฝ่ายไทยได้เรียกประชุมคณะทำงานร่วมชายแดนทันที เพื่อหารือถึงข้อเท็จจริงและแนวทางแก้ไข ในการประชุมทูตไทยได้ตั้งคำถามตรงไปตรงมาต่อฝ่ายกัมพูชาว่า นี่คือประเทศไทยแล้วเหตุใดชาวกัมพูชาจึงสามารถเข้ามาสร้างบ้านได้ คำถามนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เพราะสื่อทั้งสองประเทศต่างนำเสนออย่างกว้างขวาง ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าประชาชนที่สร้างบ้านเหล่านั้นไม่รู้ข้อเท็จจริงเรื่องเส้นเขตแดน และอาจเกิดจากความคลาดเคลื่อนในการใช้แผนที่ แต่ฝ่ายไทยยืนยันว่าเอกสารหลักฐานและแผนที่สากลนั้นชี้ชัดว่า พื้นที่ดังกล่าวเป็นของไทยมาโดยตลอด การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายห่วงว่าจะลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งทางการทูต อย่างไรก็ตามทั้งสองประเทศยังคงพยายามใช้การเจรจาเป็นหลัก เพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย ฝ่ายไทยยังได้เสนอให้มีการตั้งคณะทำงานร่วมใหม่ เพื่อตรวจสอบเขตแดนและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่างออกมาแสดงความเห็น โดยบางส่วนกังวลเรื่องความปลอดภัยและการถือครองที่ดิน นักวิเคราะห์การเมืองระบุว่าเหตุการณ์เช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของปัญหาเขตแดนระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน ฝ่ายสังคมออนไลน์ในไทยต่างแสดงความไม่พอใจและเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างเด็ดขาด ขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เช่นกัน โดยมองว่ารัฐบาลควรเร่งสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน นักวิชาการด้านกฎหมายระหว่างประเทศชี้ว่า การแก้ไขปัญหาเช่นนี้ควรใช้วิธีเจรจาโดยยึดหลักเอกสารทางกฎหมายที่ชัดเจน หากไม่สามารถหาข้อสรุปได้อาจต้องนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการเขตแดน หรือแม้แต่ศาลโลก สุดท้ายสิ่งที่ประชาชนทั้งสองประเทศหวังคือ การแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีไม่ให้บั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในระยะยาว